อ่ะพี่บอยครับมันมีหนังสือเล่มหนึ่งลงว่าให้ทางช่องของเราสั่งให้ลดความเกรียนลงเพราะว่าบุคลิกเรามันจะแบบว่าไม่ใช่อย่างนั้นอะไรเงี้ยจะไปแบบเกรียนซะมากกว่าอะไรเงี้ยเขาก็เลยสั่งให้ลด
ครับผม ครับ ฮะ ครับความจริงไม่ได้มีใครสั่งเลยครับผมลดของผมเองครับผมก็คือ
เออ เออ
อ๋อคือเราก็ลดลงจริง
ใช่ก็คือความจริงแล้วผมเรียกว่าอะไรดีอะมันก็เป็นอะไรที่ผมเตรียมตัวสำหรับละครที่ก่อนพรพรหมจะ
เออ
on อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าตัวละครนวีเนี่ยค่อนข้างเรียบร้อยมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วคนจะติดภาพผมแบบเกรียนๆฮาๆอะไรเงี้ยพอประมาณสักเดือนหนึ่งก่อนละคร
ใช่
on air ครับผมก็เหมือนกับว่าพยายามถ่ายรูปก็ลงรูปให้มันเรียบร้อยหน่อยอะไรเงี้ยคือลดความเกรียนตัวเองลงมาอะไรเงี้ยแต่ก็คือแบบไม่ได้ว่าจะเลิกหรืออะไรก็ชั่วคราวแบบว่าให้คนดูเขาแบบว่าลืมภาพเกรียนๆไปบ้างจะได้แบบว่ารับกับภาพที่เรียบร้อยได้อะไรเงี้ย
เออ อ๋อ
อย่างนี้จะกลัวแบบแฟนคลับที่ชอบเกลียนๆเขาจะเสียใจไหม
ก็เฉยๆนะคือความจริงแล้วผมก็ไม่ได้ว่า
เออ
<laughs> คือเลิกไปเลยอะไรความจริงความเฮเฮฮาฮามันก็คือตัวผมอะผมเป็นยังไงก็คือเป็นอย่างนั้นแต่ว่าแค่
อืม
เราก็ทำตัวเรียบร้อยนิดนึงต้อนรับตัวละครที่กำลังจะ on air อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ มีคน
พี่บอยแล้วพอเรียบร้อยแฟนๆคลับเขาว่าไงบ้างคะ
เออ
เขาแบบ
เขาก็คือท่าน
อะไร
คือถ้าในละครเขาก็โอเคเขาก็ดูแล้วเขาก็ชอบตัวละครที่ผมเล่นเรียบร้อยอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเออเล่นเรียบร้อยก็ดีนะแบบว่า
อืม
เป็นอีกแบบหนึ่งที่เขาไม่เคยเห็นอะไรเงี้ยเขาก็ชอบครับส่วนเรื่องหมายถึงส่วนตัวตัวตนอะไรอย่างเงี้ยเวลาผมอยู่ข้างนอกผมก็คุยเฮฮาปกติครับผม
อืม เออ
ละครจบแล้วจะกลับมาเกรียนเหมือนเดิมไหมคะ
มี
อ่ายังครับยังเพราะว่าพอดีละครเรื่องต่อไปก็ค่อนข้างอบอุ่นเหมือนกัน
แบบว่านุ่มนวลเหมือนเดิม
แต่ที่บอกว่ามีผู้ใหญ่สั่งงดไม่ใช่ผู้ใหญ่
ไม่มีครับไม่ได้มีใครมาสั่งอะไรผมครับ
ตอนที่เราลดความเรียบร้อยนี่มีคนถามเยอะไหมครับว่าทำไมพี่บอยไม่กลับมาเกรียนเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยมีคนถามเยอะไหม
ไม่มีก็ความจริงแล้วจุดเริ่มต้นมันเริ่มจากผมก็คิดเองด้วยแล้วก็นั่งคุยกับพี่ชูดาภาด้วยผู้กำกับพรพรหมอะไรเงี้ยว่าเออพี่เดี๋ยวผมจะ
เออ เออ
ลดความเกรียนลงนิดนึงนะอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าให้มันเหมือนกับว่าให้ตัวเราดูแบบว่าเออเรียบร้อยหน่อยคนดูจะได้แบบว่าอินกับตัวละครง่ายอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม
แสดงว่าเรากลัวว่าคนดูไม่เชื่อหรือยังไง
มันดูฝืนไหมพอจะแบบลงฮะ
ฮะ โอเค
แสดงว่ากลัวว่าคนดูไม่เชื่อกับบทบาทที่เราได้รับ
ถามผมใช่ไหมผมกลัวเหมือนกันครับเพราะว่าคือตั้งแต่ก่อนตั้งแต่ตอนที่ละครเรื่องนี้จะทำแล้วก็คนรู้ว่าเป็นผมจะเล่นอะไรอย่างเงี้ยเป็นตัวนวีเนี่ยก็เหมือนกับมีแฟนละครที่เขาเคยดูมา2เวอร์ชันที่แล้วเขารักตัวละครตัวนี้มากเขาก็บอกว่าเอออย่างผมเนี่ยจะมาเล่นเรียบร้อยได้หรอมาเล่นอบอุ่นได้หรออะไรอย่างเงี้ยผมก็กดดันพอสมควรก็กลัวเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนละครจะ
เออ เออ เออ
on ผมก็กังวลเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยพยายามทำตัวให้เรียบร้อยหน่อยแล้วก็สุดท้ายออกมาคนเขาก็ชอบในแบบที่ผมเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
มันมีฝืนๆหรือว่าอึดอัดไหมคะ
เออ
ไม่เป็นตัวเอง
ไม่
มันแบบไม่เป็นตัวเองอะไรเงี้ย
ค่อยได้ปลดปล่อยอะไรเงี้ย
มันไม่ถึงกับฝืนนะครับแต่มันก็มีรูปบางรูปที่ถ่ายไว้แล้วก็อยากลงก็
แม้อยากจะลงแล้วเกินแต่แบบ
เอาไว้ลงทีหลังละกันอะไรอย่างเงี้ย
สักประมาณกี่เดือนทีดีพี่บอยถึงจะลงเนี่ย
ผมก็คือไม่ได้กะเกณฑ์คือไม่ได้เป็นเรื่องซีเรียสขนาดนั้นนะครับคือแบบว่า
อืม
ปล่อยแบบว่าเออเดี๋ยวอยากลงเมื่อไหร่ก็ลงอะไรอย่างเงี้ย
ลดมานานแค่ไหน
ก็ประมาณ2 เดือนมั้งครับ
อ๋อตั้งแต่ละครเลิก
ครับ
on air
ก่อนละคร on air ประมาณเดือนนึงครับ
อืมอืมหลังจากนี้จะแบบว่าลงภาพให้มันเกรียนๆอะไรอย่างงี้ไหมเพื่อแบบว่า
ความจริงก็มีลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้ว่าแบบ
สักเรียกกระแสอันนึงอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่หรอกคือความจริงผมไม่ได้ว่าแบบเออ เราเลิกไปเลยคือความจริงมันไม่ได้เป็นเรื่องซีเรียสผมว่านะคือแบบว่าผมก็ทำแบบว่าปกติแบบเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับ
อืม
คือถ้าได้ลงนี่เต็มเหนียวเลยไหม
อืม
เต็มเหนียวเลยพี่
<laughs> ไม่หรอกผมว่าก็ปกติก็ปกติลงปกติที่ผมลงคือเวลาผมลงผมก็ลงรูปเรียบร้อยบ้างรูปเฮฮาเฮฮาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า แล้วทางช่องเรามีงงอะไรไหมแบบเออพี่บอยลดความเกรียนอะไรอย่างเงี้ยมีงงอะไรอย่างเงี้ยถามไหม
ไม่มีนะไม่ได้มีใครมาพูดอะไรเลยครับผมเขาก็เฉยๆกันอะไร
เออ
เรามีคำชมจากช่องไหมคะ
อย่างเงี้ย เรื่องอะไรครับ
เป็นแบบ
ลดความ
เออเรียบร้อยนุ่มนวลอะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่างที่ผมบอกครับเรื่องลดความเกรียนอะไรมันไม่ได้เป็นเรื่องประเด็นหรือว่าซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นทางช่องไม่ได้มาความจริงเขาคงไม่ได้สนใจว่าผมแบบ
เออ เออ
พยายามทำตัวลดความเกรียนอะไรอย่างเงี้ยครับว่าเขาคงแบบโฟกัสเรื่องละครมากกว่าว่าออกมาเป็นยังไงบ้างคนดูชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
โอเคค่ะ
โอเคครับ
น้องวันใหม่
ครับผม ก็ปกติครับตอนนี้น้องก็ เขาโตค่อนข้างเร็วครับตัวขาเขายาวโตขึ้นคงอาจจะเป็นนางแบบได้
เออ
<laughs> แล้วก็ขาเขายาวมากอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อยาก
ไม่มีครับไม่มีก็ยังแบบไม่ได้คือไม่ ก็ไม่ได้มีความจริงมีติดต่อมาบ้างครับแต่ว่าคือด้วยตอนนี้น้องยังแบบว่าเอามาแบบเรียกว่าอะไรดียังออกสื่อไม่ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็
อ๋อยังเด็กอยู่
ไม่ได้คิดเรื่องนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
โอ้โหมันเป็นเรื่องอีกนานมากเลยนะครับก็
เออ
เอาตอนนี้แบบว่าขั้นแรกก็คือตอนนี้ดูเรื่องเลี้ยงเขาให้ดีที่สุดแล้วก็ดูเรื่องว่าเดี๋ยวเขาจะให้เขาไปเรียนที่ไหนอะไรก่อนตอนนี้คิดแค่นี้ครับ
พี่บอ
กำลัง
เห็นเมื่อกี้บอกว่าขาน้องยาว
ยที่ยังออกสื่อไม่ได้ที่ยังออกสื่อไม่ได้นี่เพราะว่าใจเรายังไม่อยากให้ออกหรือว่ายังไง
ไม่ครับไม่ครับตอนนี้ที่ยังออกไม่ได้เพราะว่าเรื่องเอกสารยังไม่เรียบร้อยครับผมครับ
อ๋อ
เห็นเมื่อกี้บอกว่าขาน้องยาวนี่อยากให้น้องไปเป็นนางแบบหรือเปล่าคะ
โอ้ไม่หรอกอันนี้คุยกันเล่นๆครับพอดี ว่าแบบคุยเล่นๆกับแม่อะไรเงี้ยเพราะว่าแบบช่วง2 เดือนที่ผ่านมาน้องเขาโตเร็วแล้วว่าส่วนที่แบบเห็นชัดมากคือขาเขายาวมากอะไรเงี้ยแบบว่าก็คุยเล่นๆว่าสงสัยโตขึ้นจะขานางแบบอะไรเงี้ย